สวัสดีครับ กระผมอาจารย์โกเมนครับ จากจังหวัดน่าน ในวาระดิถีปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถือได้ว่าเป็นปีวัวแห่งความใจดีนะครับ ปีพุทธศักราช 2564 กระผมขออวยพรให้คณะผู้บริหาร คณะผู้ดำเนินรายการ และเจ้าหน้าที่ทุกท่านของสถานีวิทยุ RTI รวมจนถึงเพื่อนผู้ฟังชาว RTI ทุกคนนะครับ ในปีใหม่นี้ขอทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจหวัง และขอให้ผ่านพ้นเจ้าโรคโควิด-19 ไปได้ด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ Hello，你好，我本人是泰国南府新中学校的林家俊老师。在2021年牛年即将到来，我祝中央广播电台各位长官、各位职员、各位主持人以及中央广播电台的听众朋友们，祝你们新年快乐，牛年如意，牛年健康。
ท่านใจกว้างพระคุณล้นช่วยคนยาก ผู้ลำบากต่างมุ่งหน้ามาอาศัย เกาะไต้หวันพระเจ้าสร้างอย่างเกรียงไกร ในปีใหม่ขอน้อมใจใคร่บนบาน ด้วยบารมีที่เนิ่นนานท่านได้ก่อ กุศลพอกิ่งก้านใหญ่แผ่ไพศาล ขอพรหลั่งโลมค้ำชูอยู่ชั่วกาล พ้นภัยพาลจะน้อยใหญ่ผ่านภัยรี เกษตรการรวมทั้งด้านงานผลิต จงต้องจิตมิตรทั่วหล้าพาศักดิ์ศรี ภัยโควิดพิชิตขาดสวัสดี ปีใหม่นี้ผ่านพ้นโรครับโชคชัย นึกสิ่งใดอวยพรให้สมใจนึก ดั่งม้าศึกมิหวั่นหวาดชาติไหนๆ เศรษฐกิจการตลาดพิฆาตไกล ตกออกใต้อยู่เหนือใคร ไต้หวันเจริญ
สุขสันต์วันตรุษจีนครับ ผมเกษม ทังทอง จากจังหวัดขอนแก่นครับ 新年快乐恭贺新年 ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ 恭喜发财年年发财年年有余 ขอให้ร่ำรวยมีกินมีใช้ตลอดไป 身体健康，祝你长口 ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว 四季平安，万事如意 ขอให้มีความปลอดภัยตลอดปี แล้วก็ทุกอย่างสมปรารถนา ซินเจิ้งอยู่อี้ ซินเหนียนฟาฉาย ขอให้สมหวังสมปรารถนา มีความสุข โชคดี ร่ำรวยตลอดปี ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ 恭喜发财 Selamat Tahun Baru Cina สุขสันต์วันตรุษจีนครับ ขอให้พรวันตรุษจีนเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว จีนกลาง มาลายู และภาษาไทยครับ ในปีพ.ศ. 2563 หรือปีคริสต์ศักราช 2020 ต้องนับว่าเป็นปีแห่งโควิดจริงๆ แต่ทั้งไทยและไต้หวันก็ผ่านวิกฤตนี้มาได้ด้วยดี จากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและภาครัฐของทั้งสองประเทศ หวังว่าตรุษจีนหรือปีใหม่จีนปีนี้ ปีคริสต์ศักราช 2021 ปีพุทธศักราช 2564 หรือปีสาธารณรัฐจีนที่ 110 วิกฤตโควิดคงจะจบสิ้นกันในปีนี้ และขอให้ประเทศไทยและประเทศไต้หวัน รวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลก มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับสูง เพื่อเกิดการจ้างงานและมีเงินบรรเทาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบวิกฤตโควิดในปีที่ผ่านมา ขอให้ประชาชนชาวไทย ชาวไต้หวัน และประเทศอื่นๆทั่วโลก มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีเงินใช้เยอะๆ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป 万事如意，身体健康，发财多多 สวัสดีวันตรุษจีนครับ
สวัสดีครับ กระผมพิเชษฐ์ทองพุ่ม จากกรุงเทพมหานคร ขอส่งความรักความปรารถนาดี เนื่องในวันตรุษจีนปีนี้ ขอให้ทีมงาน RTI ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ครอบครัวอบอุ่น มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่ไข้ ปราศจากโรคภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด ด้วยกันทุกท่าน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฝาใช้ สวัสดีครับ
新年快乐，恭喜发财，大吉大利，龙马精神，四季平安，家好运气，幸福如意，财源广进，招财进宝，财源滚滚，顺顺利利，金玉满堂，黄金万两，年年有余。祝你步步高升，祝中央广播电台顺顺利利，恭喜发财，新年快乐，สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ร่วมอวยพรวันตรุษจีนค่ะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ทรัพย์สมบัติไหลเข้าบ้าน มีความเป็นสิริมงคล เงินทอง อำนาจ วาสนา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ
สวัสดีจ้าทุกๆคน ขออวยพรตรุษจีน ให้ทุกๆท่าน ปีใหม่นี้ ขอให้ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจโตวันโตคืน ขอให้ทุกสิ่งราบรื่น ขอให้ทุกอย่างสมหวัง ขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง หมื่นพันเรื่องราวสมดังใจปรารถนา ขอให้ปลอดภัยตลอดปีฉลู จากข้าพเจ้าสำราญ
大家好，新年快乐！祝大家好，万事如意，身体健康，年年有余，顺利发财，财源广进，祝你行大运。สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ประสบแต่ความโชคดี มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา รุ่งเรืองเจริญในหน้าที่การงาน ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้จัดรายการ Rti ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่ฟังรายการ Rti ทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่จีน 新年快乐恭喜发财 ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ 新年快乐恭喜发财。